ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วินยูหิติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หุนายโยปา
หุนายโย ทากินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
ติ
หัสสมภินิมิตสาวุธันตังคลีเมฆลังอุทิตโครสเสนามา
รัง อานาทิธรรมาวิธินาจิต
วามุนินโตตันเตชะสาภวตุเต
ชัยมังคลานิ
มาราติเรขมาภิยุจิตสัพพราติงโค รัมปนาลวกมังคมาทัตทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา
นินาราคิริงทชวารัง
อิติมาตภูตัง
ทาวา
คิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอกิตาคา กมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานากาธมุทารังอิวาคาพินียาจินจายทุทวจนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมานังอติอันตภูตัง
ปัญญาปฏิป
ชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิภูทังมหิทิงปุตเตนะเทระภุชเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต
ชยมังค
ลานิทุกขาหติติภุชาเคนะสุทัตถหาทังพรหมังวิสุทธิชุติมิทิปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโย วาจโนทินาทิเนสารเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโร
สปัญโย
มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเตชยมังคลัง
ชยันโตโพธิยามูเล
สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง อากาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจาก
รมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังป
ปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวะนาลพันตเท ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุ
ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ขอเรียนเชิญตัวแทนท่านเจ้าภาพน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ สาธุ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ทักขิณาที่ถวายเป็นสังฆทาน มีอานิสงส์นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ ผู้ใดมีศีล ได้ของมาโดยธรรม มีจิตเลื่อมใสดี เชื่อกรรมและผลของกรรมอันโอฬาร ให้ทานในชนผู้มีศีล เรากล่าวทานของผู้นั้นว่ามีผลไพบูลย์ พระภิกษุสามเณร ได้เรี่ยวแรงอันเกิดจากภัตตาหารนี้ ไปสร้างบุญกุศลมากมายเพียงใด ท่านทานบดีทั้งหลาย ก็มีส่วนแห่งบุญนี้ไปด้วย เปรียบเสมือนต้นไม้อาศัยแผ่นดิน ดูดซับอาหารและความชุ่มชื้นมาหล่อเลี้ยง จนผลิดอกออกผล ให้ความชุ่มชื้น ก่อกำเนิดเป็นเมฆฝน สร้างความมีชีวิตชีวาให้แก่โลกใบนี้ฉันใด พระภิกษุสามเณรดำรงชีพอยู่ได้ เพราะอาศัยอาหารจากท่านทั้งหลาย มาหล่อเลี้ยงร่างกาย ให้มีกำลังในการศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรม สืบทอดอายุพระศาสนา ยังฝน คือบนคือบุญให้เกิดขึ้น ไหลรินเป็นสายทานแห่งบุญ จดลงสู่ศูนย์กลางกายของท่านทานบดีทั้งหลาย และยังฝน คือธรรมธารา ไหลรินสู่ดวงใจชาวโลก สร้างความชุ่มเย็น นำสรรพสัตว์ ให้หลุดพ้น จากกองทุกข์ ไปสู่พระนิพพานฉันนั้น ตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีกันนะ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจฉิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติละโส ยะถา วิวาชันตุสัพพโร โค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิ
สนิ
จังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรม วาตันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง รัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัฏฐวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชัยสิทธิทานังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ทีภวันตุเต
สาธุ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธาน และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ก็ขอให้กัลยาณมิตรสมชาย กัลยาณมิตรขวัญใจจงกลวัฒน์ และท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดให้สมความปรารถนา หลับตาคราใดก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายและสามารถสร้างบารมีติดตาม หมู่คณะและมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติตราบถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน